เมื่อสาวน้อยวัยใสได้กลายเป็นซ้อตัวแม่ แต่ชีวิตกลับพลิกผันเจอเรื่องหักมุมที่ไม่คาดคิด สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังที่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง เรื่อง Girls to Buy เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในย่านชนบทจะเจอนางเอกที่ชื่อเอมี่ ซึ่งเธอเป็นนักศึกษาที่ฝันอยากจะเป็นนางแบบ แต่ด้วยความที่แม่ฐานะการเงินไม่ดีนัก เธอเลยไม่สนับสนุนให้นางเอกเดินสายประกวด แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ พยายามหาค่ารถด้วยการใช้กางเกงลิงไปวางเดิมพันเล่นไพ่ซะงั้น ซึ่งเธอก็ยังมีโชค ชนะพวกหนุ่มจอมผื่นไปได้ จนได้ไปประกวด และแทบจะทุกครั้ง เธอก็มักจะตกรอบไม่เคยสมหวังมาโดยตลอด แต่ระหว่างที่เธอเสียใจ ชีวิตเธอก็เจอจุดเปลี่ยน เพราะชายที่ชื่อเดมิสจู่ๆก็มาชวนคุย ก่อนเขาจะพูดปลอบใจและบอกมีงานเสนอให้เธอ แล้วเขาก็พูดหวานล้อมล่อใจเธอด้วยค่าตอบแทน บอกมันเป็นงานง่ายๆ จะได้มีทุนเดินสายประกวด แถมในระหว่างนั้นนางแบบชื่อดังที่ชื่อมาเรีย ซึ่งเป็นไอดอลนางเอก เธอก็มาช่วยพูดโน้มน้าว ทั้งคู่จะชวนนางเอกขายอย่างว่าให้พวกไฮโซ และด้วยความไร้เดียงสา แถมเห็นว่ามาเรียก็ทำ นางเอกเลยตอบตกลง ก่อนเดมิสจะขอ test งาน แต่ระหว่างที่เธอกำลังจะขึ้นไปห้องเดมิส แม่ก็ดันตามมาซะก่อน ซึ่งแม่ก็โกรธเธอมากที่แอบหนีมาประกวดนางแบบ แม่ไม่สนับสนุน สั่งให้เลิกอยากเป็นนางแบบ และตั้งใจเรียนให้จบก่อน แต่นางเอกกลับคิดว่าจากสภาพการเงินตอนนี้ ถ้าเธอมัวแต่ไปเรียน ไม่รีบช่วยแม่หาเงิน เราต้องอดตายกันก่อนแน่ และนั่นก็คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตนางเอก พอตอนนั่งรถกลับบ้าน ระหว่างที่แม่หลับ เธอก็เขียนจดหมายล่ำลา ว่าเธอจะไปหาเงินตามเส้นทางที่เธอเลือก ซึ่งเธอสัญญาว่าจะทำให้แม่ชีวิตดีขึ้น ก่อนเธอจะแอบลงรถและโทรหามาเรียทันที หลังจากนั้นไม่นาน นางเอกก็เข้าวงการ มาเรียจะเป็นเทรนเนอร์ และมีเจ๊ใหญ่เป็นผู้จัดการ ซึ่งเงินที่หามาได้ เจ๊ใหญ่จะหักครึ่งสำหรับค่าเลี้ยงดูนางเอก แต่ถึงจะโดนหัก เธอก็ยังได้เงินเยอะมาก ซึ่งเธอก็มีความสุขที่เธอใช้หนี้ให้แม่ และทำให้แม่ชีวิตดีขึ้น หลังจากนั้นไม่นาน จากสาวที่ไร้เดียงสา เธอก็กลายเป็นมืออาชีพ และเริ่มทะเยอทะยานอยากหาลูกค้าที่รวยขึ้น จนกระทั่งเธอได้เห็นสาวๆสังกัดอื่นขึ้นไปทำงานบนเรือสุดหรู เพื่อ entertain ลูกค้าระดับอภิมหาเศรษฐี และด้วยเหตุนั้นชีวิตของนางเอกก็เหมือนจะเจอจุดเปลี่ยนอีกครั้ง พอความทะเยอทะยาน เธอก็อยากจะมีโอกาสได้เจอลูกค้าระดับนั้นบ้าง เธอเลยไปตีสนิทกับผู้จัดหานางแบบ ซึ่งเขาชื่อว่าแซม และดูเหมือนเขาจะปิ๊งนางเอก ก่อนเธอจะขายของว่าเธอทำงานแบบนั้นได้ ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จ แซมยอมให้โอกาสให้นางเอกไปลอง test งาน โดยมีข้อแม้ว่าเธอต้องมีนางแบบในสังกัดอย่างน้อยสิบคน นางเอกก็ไม่รอช้า ทำทีรับสมัครนางแบบ ก่อนเธอจะพูดโน้มน้าวให้สาวๆสมัครใจไป entertain ลูกค้าต่างชาติ แต่ในระหว่างนั้นแม่นางเอกก็สืบจนรู้ว่าเธอทำอาชีพแบบนี้ ซึ่งแม่ก็รับไม่ได้ และบอกว่าจากนี้ไปไม่ต้องส่งเงินพวกนั้นให้แม่ นางเอกก็เสียใจมาก เธอทำทุกอย่างก็เพื่อแม่ แต่เธอจะก้าวต่อไป เพราะหันหลังกลับไม่ได้แล้ว แล้วเธอก็หานางแบบมาเข้าสังกัดครบสิบคน ก่อนจะพาไปพบแซม ซึ่งเขาก็บอกกฎที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัด นั่นพอลูกค้าเขามีแต่ระดับมหาเศรษฐีแบบที่พวกเธอไม่เคยเจอ จากนั้นแซมก็พาสาวๆบินข้ามไปหลายประเทศเพื่อ entertain ลูกค้าต่างชาติ ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่นางเอกก็คาดไม่ถึง และนั่นก็ทำให้เธอมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า ซึ่งแซมก็พอใจมาก เขาให้โบนัสนางเอก เพราะนางแบบในสังกัดเธอทำให้ลูกค้าประทับใจมาก แต่ในขณะเดียวกัน เจ๊ใหญ่ก็ไม่พอใจที่เห็นว่านางเอกทำหน้าที่เกินหน้าเกินตา ซึ่งเจก็ไม่ยอมแพ้ แอบไปดีลกับลูกค้าว่าเธอจัดหานางแบบได้ ซึ่งมันก็ผิดกฎ เพราะแซมเคยสั่งห้ามว่าอย่าดิวตรงกับลูกค้า ต้องติดต่อผ่านเขาเท่านั้น แซมก็โกรธมาก แต่เขากับลูกค้ายังถูกชะตากับนางเอก ลูกค้าเลยเสนอว่าเขาอยากจะจ้างเธอต่อ โดยมีข้อแม้ว่าเธอต้องทิ้งเจ๊กับมาเรีย และเปลี่ยนนางแบบคนใหม่ทั้งหมด ซึ่งเขาก็ให้เวลาให้เธอกลับไปคิดทบทวน นางเอกก็คิดหนัก เพราะมีโอกาสจะก้าวหน้า แต่เธอก็รู้สึกผิดถ้าต้องทิ้งเจกับมาเรีย จนกลับไปถึงบ้าน ระหว่างพวกเธอไปเที่ยวพักผ่อน นางเอกก็มีโอกาสปิ๊งกับหนุ่มที่ชื่อว่าบาส ซึ่งเขาเป็นคนเรียบร้อย แถมเขายังใจบุญ โดยอาสาประมูลภาพวาด หารายได้เพื่อการกุศล ผ่านไปไม่นาน เธอกับบาสก็ได้คบกัน เธอมีความสุขมาก อยากได้เขาเป็นคู่ชีวิต แต่ถ้าว่าครอบครัวบาสหัวโบราณชอบคนเรียบร้อย เลยไม่ค่อยจะปลื้มนางเอกที่ดูตรงข้ามกับบาสทุกอย่าง ซึ่งการที่เธอมีแฟนมันก็เริ่มจะสร้างปัญหาเพราะเจ๊ไม่พอใจบ่นว่าเธอติดแฟนเกินไปจนไม่ค่อยมาช่วยงานเจ๊ทั้งคู่ทะเลาะกันเจ๊ก็พูดดูถูกไม่พักนางเอกก็เลยสวนกลับบอกเรื่องที่คุยกับลูกค้าว่าพวกเขาไม่ต้องการเจ๊ทั้งคู่ก็โกรธกันมากและนั่นคือจุดแตกหักทำให้ทั้งคู่ต้องแยกทางกัน และด้วยเหตุนั้นนางเอกก็เจอจุดเปลี่ยนอีกครั้งเพราะเธอจะก้าวต่อไปด้วยการเป็นเจ๊ใหญ่และหานางแบบเข้าสังกัดก่อนที่จะไปทำงานกับแซม ผ่านไปไม่นานเธอก็หานางแบบจนครบทุกคนสมัครใจจะไปร่วมงานกับนางเอกก่อนเธอจะพาขึ้นเครื่องไปหาแซมที่ต่างประเทศ จนไปถึงโรงแรมนางเอกก็บอกกฎที่ต้องทำตามอย่างเคร่งครัดก่อนพาไปพักผ่อนให้ทุกคนสบายใจก่อน ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงสาวๆก็ต้องขึ้นเรือมุ่งหน้าไปคฤหาสน์ของลูกค้ามหาเศรษฐีซึ่งเป็นบุคคลสำคัญที่ทุกคนไม่อยากจะเชื่อและการทำงานวันแรกสาวๆก็ทำหน้าที่ดีมาก แต่ระหว่างทำงานนางเอกก็ต้องช็อกนั่นก็เพราะบาสแอบตามมาเซอร์ไพรส์ซะงั้นเขาตามมาที่โรงแรมเพราะเธอโกหกไว้ว่ามาคัดตัวนางแบบที่นี่ซึ่งแซมก็ต้องอกหักที่รู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ขอให้บาสกลับอ้างว่าเธอต้องทำงานเขาคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ แล้วในคืนนั้นแซมก็มีท่าทีเปลี่ยนไปเขาเหมือนจะหึงนางเอกเลยพานหาเรื่องทะเลาะว่านางแบบไม่ทำตามกฎบางคนก็สูบบุหรี่หรือแอบไปปาร์ตี้ที่อื่นแถมบอกถ้าคุมไม่ได้เธอควรให้คนอื่นมาทำ นางเอกก็เครียดหนักซ้ำร้ายยิ่งกว่านั้นในโรงแรมก็เกิดเรื่องซึ่งกระเป๋าเงินนางแบบโดนขโมยไปเกือบทุกคน และด้วยความตกใจเพื่อนนางเอกก็แจ้งตำรวจโดยที่ลืมคิดไปว่าพวกเธอก็ทำผิดกฎหมายก่อนแซมจะพาหนีพาสาวทุกคนไปขึ้นเรือยอชต์ จากนั้นสาวทุกคนก็อยู่บนเรือกับลูกค้ามหาเศรษฐีและต้องคอย entertain ให้ลูกค้าพอใจอีกด้วย ซึ่งในระหว่างนั้นลูกค้าก็อยากได้นางเอกแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะเลิกทำเองมานานแล้วแต่เขาก็ใช้กำลังนางเอกก็สวนกลับจนเขาเป็นแผลที่ใบหน้าก่อนที่เจ้าของเรือจะเข้ามาห้ามทั้งคู่ไว้ นางเอกก็หวาดกลัวมากก่อนแซมจะถือโอกาสปรับความเข้าใจกับนางเอกเขาสารภาพรักและบอกว่าเขาจะปกป้องเธอนางเอกก็หวั่นไหวจนเผลอใจคบชู้กับแซม แต่หลังจากนั้นนางเอกก็ต้องแปลกใจที่เจอกระเป๋าเงินเพื่อนที่เพิ่งจะโดนขโมยเข้ามาอยู่ในห้องแซมซึ่งเธอก็สงสัยว่าเขาจะทำอะไรกันแน่ แต่ด้วยความกลัวนางเอกก็ไม่กล้าถามแซม จนกระทั่งเสร็จงานสาวๆก็กลับขึ้นฝั่ง ซึ่งในระหว่างนั้นบาสก็ดันมารับนางเอกต่อหน้าต่อตาแซมที่มองนางเอกด้วยความหึงหวง จากนั้นด้วยความรู้สึกผิด นางเอกจะสารภาพกับบาสบอกว่าเธอทำงานอะไร แต่เขาก็ดันตัดบทขอนางเอกแต่งงานซะก่อน ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกก่อนจะตอบตกลงทันที หลายเดือนต่อมานางเอกก็มีชีวิตใหม่และได้มีลูกตัวน้อยอีกด้วย เธอมีความสุขมากจนแทบจะลืมอดีตไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งอดีตก็ดันหวนกลับ พอแซมมาหาที่บ้านจะขอให้เธอช่วยหานางแบบ บอกมันเป็นงานใหญ่เขาคงทำคนเดียวไม่ได้ นางเอกก็ไม่ไว้ใจเพราะเธอยังคาใจเรื่องที่เขาจิกเงินนางแบบ ซึ่งแซมก็สารภาพว่าเขาขโมยกระเป๋าเงิน เพราะแค่อยากลงโทษพวกนางแบบที่ชอบแหกกฎ นางเอกก็เก็บไปคิดว่าจะรับงานแซมดีไหม นั่นพอการเงินครอบครัวก็เริ่มชักหน้าไม่ถึงหลัง จนตัดสินใจได้ ซึ่งเธอจะทำเป็นครั้งสุดท้าย และได้มาเรียกับเจ๊มาช่วยจัดหานางแบบอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกัน จู่ๆพ่อบาสก็รู้ว่านางเอกทำงานอะไร ก่อนเขาจะไล่เธอสั่งให้เลิกกับลูกชายเขา ซึ่งบาสก็เพิ่งรู้และเขาพาลูกหนีเธอไปแล้ว นางเอกก็เสียใจมากที่ครอบครัวต้องแตกสลาย แต่เธอฮึดขึ้นมาได้บอกต้องทำงานให้สำเร็จ เพราะเธอต้องการเงินเพื่อจะพาครอบครัวหนีไปเริ่มต้นใหม่ที่ต่างประเทศ จากนั้นไม่นานเธอก็ทำได้สำเร็จ โดยเธอจัดหานางแบบไปให้แซมที่ต่างประเทศ ซึ่งงานก็หรูหราทุกอย่างดูตะการตา ส่วนบรรดาลูกค้าก็มีแต่พวกมหาเศรษฐี แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ต้องช็อก เพราะคนที่จัดงานนี้เขาก็คือลูกค้าที่เธอฝากแผลไว้บนใบหน้า ซึ่งเขาอยากแก้แค้น บอกที่นี่คือบ้านเขา เธอต้องทำตามคำสั่งทุกอย่าง นางเอกก็หวาดกลัวมาก และจะพาทุกคนหนี แต่เธอก็ต้องช็อกที่รู้ว่าเจ๊กับมาเรียก็รู้แผนการของลูกค้า ก่อนเจ๊จะบอกว่าลูกค้าอยากแก้แค้น โดยส่งแซมไปหลอกนางเอก แล้วแซมก็จ้างเจ๊ให้มาช่วยเธอหานางแบบ เจ๊ยังบอกอีกว่าแซมเป็นคนไปแฉบอกความจริงกับพ่อบาสว่านางเอกทำงานอะไร ซึ่งทั้งหมดนั้นมันเป็นคำสั่งของลูกค้าที่อยากทำลายชีวิตนางเอก ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกก่อนรีบหนีไปจากที่นี่ แต่เธอก็หนีไม่พ้น เพราะในบริเวณนั้นมันมีแต่ทะเลทราย แล้วเธอก็โดนจับตัวและโดนลงโทษด้วยความป่าเถื่อน แต่เธอก็รอดมาได้ ซึ่งระหว่างจะไปหาลูก เธอก็โดนตำรวจจับจากอาชีพที่เธอทำ และในขณะเดียวกันเจ๊กับมาเรียก็ไม่รอด ซึ่งระหว่างอยู่ในเรือนจำ นางเอกก็ได้รู้ว่าเธอเลือกเส้นทางผิด และน่าจะเชื่อคำพูดของแม่ เธอยังได้รู้อีกว่าการทำอาชีพนั้นเหมือนแขวนชีวิตไว้บนเส้นด้าย เพราะเธอไม่มีทางรู้ว่าจะเจอลูกค้าแบบไหน หนึ่งปีต่อมานางเอกก็พ้นโทษและเสียใจกับสิ่งที่ทำ เสียใจที่แม่จากไปโดยที่เธอไม่ได้ล่ำลา และเธอเสียใจเรื่องลูกที่ไม่กล้าบอกแซมว่าเขาเป็นพ่อ ซึ่งทุกความเสียใจเธอจะเก็บไว้เป็นบทเรียน และใช้มันเตือนสติไม่ให้เธอเลือกเส้นทางผิด จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ